อ่ะวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำบอกวิธี ในการ บินโดรนนะครับของ เจ้า Zino นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Zino Pro นะครับ ดูจากภาพแล้ว มันเอียงเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าทำยังไง หลายคนเจอปัญหานะครับ กล้องเอียงเปิดมาแล้วกล้องเอียงนะฮะ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันดับแรกนะครับก็ต่อสายตามปกตินะครับผมเปิดเครื่องทุกอย่างตามปกตินะครับ แล้วก็ ภาพมาแล้วนะฮะทำอย่างนี้นะครับ เซตมาที่ Weak จี พี เอส Signal นะครับ สีแดงๆนี่นะฮะแถบด้านบนนะครับผม จิ้มได้เลยครับ เราก็กด Connect ครับผม นะฮะ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ เข้าไปอีกทีครับ เข้ามาที่ Compass Calibration ครับผม กดตามเขาเลยนะครับ next step นะครับ เดี๋ยวเขากำลังค้นหานะครับผม พิกัด จี พี เอส นะครับ โอเค เข้าไปอีกครับ ไปที่ Compass อีกเหมือนเดิมนะครับ Compass Calibration นะครับ โอเค ทีนี้หมุนโดรนครับผม โดรนเวลาหมุนนะครับ ให้ เราจับโดรนแล้วยืนขึ้นนะครับ ความสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม โอเค เอาให้โดรนนิ่งมากที่สุดนะครับผม เอาให้นิ่งมากที่สุดนะฮะ โอเคณเวลานี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ Calibrate Compass นะครับ ต่อไปนะครับ เข้ามาที่ Horizontal Calibrate นะครับ อันที่สอง นะครับ จิ้มไปเลยครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โอเค สีเหลืองขึ้นแล้วนะครับ Calibrate สำเร็จนะครับ อ่า บางคนนะครับแต่ตอนนี้ของผมสถานะกล้องน่าจะกลับมาเหมือนเดิมละนะครับผม โอเค ก็คืออาจจะตรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ บางคนกล้องเอียง เอ๊ะทำยังไงนะครับ เข้ามาที่ Gimbal นะครับ Gyro Calibrate นะครับ จิ้มเข้าไปครับนะฮะ แล้วสังเกตว่าเรา calibrate กล้องเสร็จแล้วเนี่ย เรายกตัวลำดูนะครับ ภาพมันจะสั่นแบบนี้นะฮะ คือ gimbal มันจะถูกล็อกใช้การใช้งานนะครับ gimbal จะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ ภาพมันจะสั่นโยกตามตัวลำเลยนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ครับ ปิดที่ตัวเครื่องครับผม ปิดเลยครับ ปั๊บนะครับ ปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมปิดไว้นะครับ พอปิดเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ เราก็เปิดใหม่ครับ โดยวางตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับผม อ่า โอเค เปิดครับ <coughs> เป็นการ reset ค่าคืนตำแหน่งของกล้องนะครับผม reset ค่า calibrate ใหม่นะครับ <coughs> สาเหตุที่กล้องเอียงได้เกิดจากอะไรบ้างนะครับ การเคลื่อนย้ายนะครับ การโยกนะครับ ของตัวลำนะครับ gimbal อาจจะมีการเสียศูนย์เสีย balance ไปนะครับผม เพราะนั้นเปิดมาแล้วกล้องเอียงเนี่ยไม่แปลกนะครับ ไม่แปลกนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อก็เป็นนะฮะ บางทีเอ่อเดินทางมากๆเยอะๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ เปิดมากล้องเอียงได้นะครับ ก็ไม่ไม่ยากครับ ก็ calibrate กล้องใหม่นะครับผม อ่ะ มาแล้วนะครับ ณ เวลานี้ก็คือกล้องมาสถานะปกตินะครับผม ถามว่าเราต้อง calibrate ซ้ำไหม ไม่ต้องแล้วนะครับ ก็เราเข้ามาเช็คดูครับ ในตำแหน่งแผนที่ของเรานะครับ ว่าขึ้นจุด home point หรือยังนะฮะ ไอจุด mark เล็กๆเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ จุด home point นะครับ ทีนี้อันดับต่อไปเราก็รอ จี พี เอส อย่างเดียวเลยครับ นะตรงนี้จุด mark นี่นะครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนะครับ โอเค ทีนี้เรารอ จี พี เอส ครับผมทำไมวันนี้ จี พี เอส มาช้าจัง เพราะว่าฝาปิดนะฮะ มืดครึ้มเลยนะฮะ โอเค เริ่มมาแล้วนะครับ จี พี เอส เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนทำการบินนะครับก็เช็คด้วยนะครับว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะสถานะนะครับ แบตเตอรี่พร้อมไหมใบพัดพร้อมไหม มีหลุดมีเบี้ยวมีหลวมหรือเปล่านะครับนะฮะเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ทุกอย่างเช็คก่อนดีที่สุดนะครับ เราเข้ามาเช็คสถานะตรงนี้ได้นะฮะว่าทุกอย่างพร้อมแล้วหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวไหนฟ้องขึ้นสีแดงนะครับแต่ถ้าตัวตัวยังไม่พร้อมนะฮะมันก็จะมีตัวไหนตัวหนึ่งฮะขึ้นเป็นสีแดงนะครับผมเราก็เข้ามาแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ในระหว่างรอ จี พี เอส นะครับ เอ่อเราเข้ามาตั้งค่าตามต้องการได้เลยนะครับ อ่านี่ผมตั้งไว้สักห้าสิบเมตรก็พอ เผื่อหนีไว้หน่อยนะครับ เอ่อเป็นการ return to home นะครับ Aircraft นะครับ เส้นบนเส้นกลางก็คือเส้นบนนี่คือขึ้นลงแนวดิ่งนะครับความเร็วนะครับเต็ม speed นะครับ อันกลางก็คือเป็นการเดินทางนะครับโยกตัวลำซ้ายขวานะครับ เดินตามปกติเลยนะครับอันล่างสุดเนี่ยเป็นการหมุนหัวนะครับเป็นการแพนกล้องนะฮะเหมือนเราการแพนกล้องนะฮะมันก็จะช้าลงนะผมเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอเพราะว่า เออเอาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับเพราะว่ามันผมต้องการความ smooth ของวิดีโอนะฮะไม่ต้องหมุนเร็วมากนะครับผม โอเค อ่าต่อมาก็มีอะไร อันนี้ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค gimbal gyro นะครับ อันนี้พิกัด map นะครับ ตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเอ่อ other นะครับ ข้างบนข้างบนก็เป็นการเอ่อ search หาที่ลงจอดหรือ location นะครับ เราเวลาจะลงจอดนะครับ เอฟ พี วี ก็หมายถึงเปิดกล้อง เอฟ พี วี นะครับ แล้วก็ เอฟ พี วี Mode ตัวนี้เป็น เอช ดี นะครับ ภาพมันมีสามัญกับ เอช ดี นะฮะ เราก็ปรับเป็น เอช ดี ไปนะครับผม อันนี้ก็บอกเอ่อเหมือน metric นะครับ metric ก็คือบอกระยะเมตรนะครับ โอเค ก็หลักๆไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เครื่องกำลังประมวลวันนี้โหท้องฟ้ามืดมากนะครับ ฝนจะตก <laughs> เอ๊ะทำไมจอดำเดี๋ยวลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ใครเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ปกตินะครับผม เปลี่ยนสถานที่บินนะครับ มีบ้างนะครับ ผมปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ครับผม
U S B disconnected.
ถอดสายเสียบใหม่ครับ โอเค แล้วเราก็เปิดเครื่อง ไม่ได้เล่นเลยนะครับ สองสามอาทิตย์นะครับ <laughs> ลืม ลืม ลืมไปเลยนะครับ หลายๆอย่าง ไม่ได้บินเลยนะครับ อึ๊บ ถ้าให้ดีก็ช่วย <coughs> กางใบพัดให้มันนิดนึงนะครับ เพื่อความ smooth นะครับ ของตัวโดรนนะครับผม โอเค จี พี เอส มาเก้าดวงแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ท้องฟ้าปิดค่อนข้างครึ้มนะครับ จี พี เอส จับช้านิดนึง เดี๋ยวรอสักสิบดวง สิบเอ็ดดวง สิบสองดวงนะฮะ อ่ะ โอเค จริงๆตอนนี้ก็ได้แล้วล่ะ ready to fly แล้วล่ะ นะฮะ สังเกตว่าในแผนที่ของเรานะครับ จะมีรูปตัว H นะครับ Home Point นะครับ บอกพิกัดของเรานะครับ ก็คือ จี พี เอส พร้อมบินนะฮะ มีหมุดปักพร้อมบินแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้พร้อมบิน อ่ะ ไม่เสียเวลาครับ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นออโต้ดูนะครับวันนี้ โดยการกดตัวนี้นะครับ ที่จอเรานะฮะ แล้วก็กดโอเคครับ โอเค จิ้มครับ บาย
Refresh the return point. Please mind the return position.
ว้าว เช้าเลยครับตอนนี้ กี่โมงเนาะ ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะ หกโมงกว่าๆ บรรยากาศ ต่างจังหวัด ชายเขานะครับ ก็จะแบบนะครับ สวยๆหน่อยนะครับ มันคือธรรมชาตินะครับผม หมุน หมุนให้ดูรอบๆก่อนนะ ณบ้านเรานะฮะ เรียกว่าณบ้านเรา นู่นข้างบนนู่นพ่อ นู่นข้างบนนู่นนะ สวย โอ้โห ยิ่งตอนเช้า วันยิ่งหน้าหนาวนะ หมอกลงนะ โห แจ่มมาก ยังไม่ได้บันทึกวิดีโอเนาะ เอาให้ดูคร่าวๆก่อน อ่ะ ไปครับ ลองเดินทางดูมั่งนะครับ ไป แบตเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่บินในโหมดธรรมดานะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องสปอร์ตนะครับผม ธรรมดาก็เร็วแล้วนะครับ เป็นการแบตประหยัดแบตเตอรี่ไปในตัวด้วยนะครับผม ครับพ่อ ยังเลย ย้อนแสงด้วยนะฮะ ปรับลงนิดนึง หนีแสงหน่อย โอ้ ฝั่งนู้นก็ สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ก็เขียวๆหน่อยนะครับ ฝนตกเยอะนะครับ ฝนตกบ่อย ก็ ต้นไม้ก็จะเขียวๆนิดนึงนะฮะ <coughs> อาย แบตเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปต่อครับ ไปต่อ นี่ก็ได้ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับผม โอ้โห สวยดีนะครับ ฝั่งโน้น ต้นไม้นะครับ หญ้าเยอะเขียวหมดเลยนะฮะ เขียวชอุ่มนะครับ นี่แบตเตอรี่เดิมนะครับผม แบตเตอรี่ติดโดรนมานะครับ สีดำ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ สวยมากนะครับ แบตเหลือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อากาศดีมากนะครับผม สิบเอ็ดจุดห้า โอ้ สบายเลยครับ อ่ะ
Signal poor.
สัญญาณเริ่มขาดแล้ว
Please adjust the antenna.
นะครับ โอเค ว่า อ่ะ ลองดันดูต่อครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผม ที่ผมยืนนี่ต้นไม้ <laughs> ขวางนะครับ ต้นไม้บัง
Signal poor.
โอเค
Please adjust the antenna.
สัญญาณหลุดนะครับ โอเค จอดำนี่คือ ตอนนี้โดนหันหัวกลับแล้วนะครับผม หันหัวกลับมาละ อ่ะ มา กลับบ้านนะครับ กำลังหมุน กำลังหมุน มา เขาถามว่าพอเรากด return return to home เนี่ย เขาถามว่า return to take off point นะครับ ก็คือจุดที่เรา take off ใช่ไหมอ่ะ โอเคครับ
Return to home.
return to home แบตเหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปได้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เมตรนะครับผม ตอนเช้า ฝั่งนี้บินได้ไม่ไกล ถ้าอีกฝั่งหนึ่งของบ้านผมอะโล่งกว่านี้นะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยสวยนะครับ มาครับ กลับมาละ
Signal poor. Please adjust the antenna.
เขากำลังจะ บินกลับมานะครับ บางที ติดสัญญาณต้นไม้ติด สัญญาณเจอสัญญาณอะไรมาขวางก็อาจจะแบบสะดุดไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ โดรนกำลังบินกลับมานะครับกำลังกลับมาเข้าสัญญาณนะ
Signal poor. Please adjust the antenna.
คนตกใจนะไม่ต้องตกใจนะครับ เขากำลังพยายามกลับมาหาจุดที่เขารับสัญญาณได้นะฮะ มาแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย สิบ เมตรนะ แบตเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แบตเดิมๆเนาะ ไม่ได้ ไม่ใช่แบตแดง ดูนะครับ เขากำลังเก็บเส้นทางกลับนะครับ เก้าร้อยกว่าเมตร สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้า สี่สิบสี่ นะครับ เขาเตือนแล้วนะครับ แบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกๆ หลังจาก สี่สิบ เขาจะเตือนเป็นช่วงๆนะครับผม จริงๆก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะ สี่สิบ นี่สัก สี่สิบห้า เราก็เรียกกลับได้แล้วครับ ไม่ต้องรอให้จนเหลือ ยี่สิบ สิบ นะฮะ อาจจะผิดพลาดได้นะครับผม แต่ไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ถ้าบินปกตินะฮะ ถ้าสัญญาณไม่หลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เรียกกลับแล้วครับ เผื่อระยะทางนะครับ ไป ห้าสิบ กลับ ห้าสิบ นะฮะ โอเค เหลืออีก สามร้อย เมตรนะครับ อ๋อ เห็นละ มาแล้ว เดี๋ยวดู reaction เขาตอนลงนะฮะว่าเขาจะทำอ่ะเดี๋ยวผมหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อน สัก อืมแปดนาที อ่าเขาหมุนแล้วครับ หมุนกลับหาทิศคืนของเขานะฮะ โอเค ดูว่าเขาจะลงตรงจุดไหมนะครับ ดูว่าเขาจะลงตรงจุดไหมนะครับ จะไม่บังคับไม่อะไรเลยนะครับ ปล่อยเขานะครับ ดูว่าเขาจะลงตรงไหนทำยังไงนะครับ ตอนเขาลงเขาจะทำยังไงกับตัวเขาเองนะครับ ค่อยโยนตัวลงมาครับผม อ่า มาถึงแล้วเขาก็เบรกนะครับ เซิร์ชหา เอ๊ะ ตรงไหนเนาะ ตรงไหนเนาะจุดลง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตรงนะ เดี๋ยวนะ ไม่ตรงนะ
Cancel return.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะลง เขาลงไม่ตรงนะครับ ลงใกล้ๆกับจุดที่เขาลงนะฮะ แต่ว่ามันมี มันมีราวผ้าอยู่นะครับ <laughs> เสียว โอเค เดี๋ยวผมบังคับลงเองดีกว่า ไปรับเขาหน่อย โอเค ลงมาแล้วนะครับ รับกับมือเลยนะครับ อ่ะ พักก่อนครับ ให้พักห้านาทีนะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ อย่าเพิ่งปิดเครื่องนะครับ เปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้พัดลมเขาได้ทำงานในการระบายอากาศออกนะครับ ปิดเครื่องไว้ก่อน ไอ้เปิดเครื่องไว้ก่อนนะฮะ ไม่ต้องรีบปิดนะครับ เหมือนรถนะครับ เวลาเราขับมาไกลๆร้อนๆนะฮะ อย่าเพิ่งรีบดับเครื่องนะครับ ให้เขาได้คลายความร้อนของตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวก้อนต่อไปจะลองแบตแดงนะครับ ก้อนที่สองเห็นไหมฮะ ไม่น่าเห็น อันนี้ก้อนที่สาม เดี๋ยวให้ดูครับ <coughs> นี่ เห็นไหมฮะ อ้าว ตื่นแล้วเหรอคะ นี่เห็นไหมฮะ เลขสอง นี่คือแบตแดงนะครับ แบตแดงก้อนที่สองนะครับ แล้วก็อันนี้ ก้อนที่สาม เห็นไหมฮะ ก้อนที่สาม แบตแดงเหมือนกันนะครับ มีแบตแดงสองก้อน แล้วก็แบตดำหนึ่งก้อนนะฮะ ตอนนี้เสียบแบตดำอยู่นะครับ อ่ะ เพิ่งตื่น สวัสดี สวัสดีก่อนนี่ สวัสดีในกล้องก่อน อ่ะ ให้เห็นในกล้องด้วย สวัสดีในกล้องด้วย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวครับ เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น โอเคนะครับ เราก็ปิดเครื่องได้นะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดเครื่อง โอเค <coughs> หน้าจอก็จะดับไปนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ
ทำไม
โอ้แบตไม่มีความร้อนเลยอะ เนี่ยบินตอนเช้าอากาศดีมันเป็นอย่างเงี้ย แบตเตอรี่ไม่มีความร้อนเลยอะ แบบอุ่นๆอะ อุ่นๆนิดเดียวเองอะ ไม่แทบไม่มีความร้อนเลยอะ อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนลูก เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ อ่ะ ต่อไปแบตก้อนที่สอง เสียบเข้าไปเลยครับ ปั๊บ อ่า แล้วก็
เปิด
ยังไม่เปิดลูก เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปเปิดตรงนู้น
โอ๊ยเอาไปที่ไหนอุ๊ย
โอเคนะครับ อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆนะฮะ ใครสงสัยตรงไหนทักถามได้นะครับ มันก็นานเกินไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะดูแล้วเบื่อนะครับ นะครับ หลังจากบินไปหนึ่งรอบตอนเช้านะครับ มาดูเช็คเซลล์แบตกันหน่อยนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เซลล์ที่หนึ่ง สามจุดแปดสาม เซลล์ที่สอง สามจุดแปดสี่ เซลล์ที่สาม สามจุดแปดสาม นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สามจุดแปดสาม แปดสี่ แปดสาม นะครับ นี่คือเซลล์ปกตินะครับ ทุกเซลล์จะเท่ากันนะครับ ต่างกันนิดเดียวเองนะครับ แบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนี้ โอเค